โอ้ โทสะว่ะ ไม่ได้เล่นลินในเซิร์ฟ เอ้ย ในเซิร์ฟอะไรนะ ในโหมดธรรมดานานมาก ขอลองมาเล่นหน่อยละกัน นอกจากเครื่องนั้น นั่นไง เซเบิล โอ้โห ไม่ถึงเหรอวะ นี่ไง อืม เฟสหมด โอ้เอ้ย มันทันเหรอ นี่ นี่ โอ้สาขาวอยู่นี่ แม่งเอ้ย เสร็จก่อน ก็ตืบก่อนดีกว่า เครื่องบนบ้านใหญ่ ต้องห้ามตีเฟิง มันหลบกันนะดิ เบื่อ คือเหมือนเล่นกันดีๆไม่ได้ ต้องหลบ ทีหนึ่ง อืม โอเค แทงหลังมา เออ เอ้ย ขายมุมสองคนวัตเตอร์เฮล โอ้ โอ้โห ไม้อยู่ทางนี้ ไม่ได้สังเกตเลย เอาไม้อีก โอเค ตายยาก อ๋อ ได้ได้ได้เพื่อนได้ โอเคจำไว้แล้วนะเซเว่นมีตายยาก โอ้มาวะโอ้โหมันจะปั่นเร็วอะไรกันขนาดนั้นฮัลโหล อืมมันมันดิ้นแรงอ่ะ อยู่นี่ โอ้ยเชี่ยเอ้ย คิดว่ารอยเท้ามันยังไม่ถึงไอ้นี้อะดิ ถึงเปล่าวะน่ะ มันถึงดิ โอ้โหช่วยกันอย่างเร็ว มันรอ save กันเลยนี่หว่าไอ้พวกเนี้ย มันนี่เซเบิล อืม ขายมุมก็ไม่สน เครื่องไหนเครื่องบ้านเล็ก อืม มีคนปั่นอยู่ โอเค มี มันอยู่แถวเนี้ย เพราะว่าตะกี้ยังเห็นรอยเท้าอยู่เลย ต้องอยู่แถวนี้ดิ วัด บ้านใหญ่ ไปทีนึง รอ อืม เม้มหน่อยเม้มหน่อยเล่นลินต้องเม้มหน่อยฟังเสียง เสาขาวคนนี้จำได้ว่ายังไม่โดนเพราะว่าครั้งที่แล้วมันเครื่องล็อกหมดอู้เสาขาวตรงนี้สามอันเลยเนี่ยเพิ่งสังเกต เครื่องนั้นนั่นเหรอ นี่ไงเซเบิล ตายอยาก <laughs> ตายอยาก จะมาแล้วเซเบิลตายอย่างงี้ Save the Best เราก็ไม่ได้ใช้ดี โอเคไม่เป็นไรมีสี่ stack ไม่ได้แย่นะ สี่ stack Save the Best ไม่ได้แย่ นี่ไงมันต้องมีคนมาช่วยอยู่แล้ว เฮ้ย balance อืมได้ยินเสียงไม้ ไม่ใช่เอด้าเลยเคยแขวนเหรอวะ ไม่เคยงั้นเหรอจำไม่เห็นได้เลย คิดว่าเคยแขวนไปแล้วนะเนี่ยแต่ไม่เคยงั้นเหรอ เอ้าเอด้า ก็เคยอ๋อมีสองเอด้า ไม่เอ้ยหลอนเลยมีสองเอด้า เอด้าคนหนึ่งยังไม่เคยเจอเลย ไปดูบ้านเล็ก แตกอยู่โอ้เครื่องนั้นเหรอเนี่ย มันซ่อนกันอะไม่ชอบอะ มันจะมีคนปั่น ไม่มีนี่ว่ะคิดไปเองตลอดเลย นี่เอดาแต่อีกคนไม่เจอเลยหรือว่าเอ้ยมันก็นี่เลยว่ะเอออีกคนไม่เจออะไรล่ะเจอแล้วนี่ไง ฮะ คืออะไรอยู่ดีมายอมพงยอมแพ้อะไรครับไม่สนนะ เครื่องนู้นเครื่องไกลนู่นเลย เพราะว่าไม่โดนล็อกอะยังไงมีคนปั่นแน่นอน แต่ไม่รู้เขาจะซ่อนยังไงนะอันนี้ต้องรอดู อาจจะตู้ อาจจะตู้รอดูก่อนโอ้ยไม้ตรงนี้ยังไม่พัง เฮ้ย แม่งเยอะยัดเลยอะดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวโหกูถามจริงหลุดเองได้ด้วย เชี่ยสี่เปอร์เซ็นต์ ให้ตายดิสี่เปอร์เซ็นต์ อืม คงต้องปล่อยเอดาแล้วมั้งนะมันน่าจะรอดแล้ว ไว้ วิ่งสวน ตายอยาก ไป ยังใช้ได้อยู่ยังพอเล่นได้อยู่แต่เซอร์มาปั่นไฟไวแค่นั้นแหละ ที่ติดอะ <laughs> จุติร้อยว่ะเอดาคนที่ตาย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ